สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองในการเรื่องของเศรษฐกิจการเงินโลกนะครับ ก็ในช่วงหลายวันมานี้นะครับก็ดูอยู่ห่างๆนะถึงตลาดหุ้นสหรัฐนะครับอย่างดาวโจนส์ก็กลับมาทำ New High นะครับในช่วงเมื่อวานนี้ ในช่วง ห้า วันที่แล้วนะครับนะดาวโจนส์ก็กลับขึ้นมาสูงนะครับทำ New High อีกครั้งหนึ่งนะครับถ้าดูย้อนกลับไปใน หนึ่ง เดือนที่แล้วนะมันก็สูงขึ้นนะไปกว่าเมื่อ หนึ่ง เดือนที่แล้วนะครับซึ่งเป็นช่วงของความผันผวนนะนับตั้งแต่การประชุม Jackson Hole Meeting นะในช่วงปลายสิงหาคมนะครับ เพราะว่าทางเฟดเองนะครับก็มีการแจ้งบอกนะว่าจะพร้อมแล้วนะในการลด คิว อี ทำ taper นะครับก็ทำให้ตลาดเนี่ยไม่ไม่ค่อยแน่ใจ นะก็รอการประชุมนะในวันที่ สองถึงสาม พฤศจิกายน หกสี่ นะครับว่าเฟดนะธนาคารกลางสหรัฐจะเอาอย่างไรนะครับ แต่ดูเหมือนว่าสัญญาณตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเมื่อย้อนไปใน หนึ่ง วัน ห้า วัน หนึ่ง เดือน หก เดือนที่แล้วดูเฉพาะในดาวโจนส์นะครับก็กลับมาทำ New High นะมาสูงครั้งใหม่ ถ้ามองจากอดีตย้อนมาถึงปัจจุบันนะเขาเรียก year to date นะก็ทำ New High นะครั้งใหม่ สำหรับผมแล้วเนี่ยมองว่าเป็นสัญญาณ ที่เหมาะนะครับเป็นสัญญาณที่เหมาะในการเล่นเกมนะในช่วงต้นพฤศจิกายน หกสี่ เนี่ยนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง คาดการทุกรูปแบบนะของเกมที่เขาจะเล่นนะครับ all option on the table นะฮะ พอเราไปดูในตลาดหุ้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์นะที่พูดไปแล้วนะครับโดยเฉพาะกูรูต่างชาติเนี่ยจะบอกว่า ในขาสุดท้ายนะของตลาดหุ้นที่จะขึ้นเนี่ยมันจะขึ้นอย่างชันมากชันที่สุดนะเป็นรูปพาราโบลา นะครับก็อาจจะดาวโจนส์เนี่ยสูงไปถึง สามหมื่นแปดพัน จุดก็เป็นไปได้นะครับส่วน เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะครับก็ทำ New High รอบใหม่เหมือนกันนะหนึ่งวันที่แล้วนะครับก็เขียวนะครับย้อนไปใน ห้า วันที่แล้วก็ทำ New High สูงขึ้นมานะครับเมื่อเทียบกับ ห้า วันที่แล้ว นะเมื่อดูจาก หนึ่ง เดือนนะครับก็เช่นเดียวกันฮะก็เรียกว่า ทำ New High นะสูงขึ้นนะกว่า หนึ่ง เดือนที่แล้วนะที่เฟดนะมีการประชุม Jackson Hole Meeting ในปลายสิงหาคม หกสี่ ที่ผ่านมาที่ทำให้ตลาด หุ้นเนี่ยสัญญาณไม่ค่อยดีนะดูเหมือนมันจะปรับตัวลงนะประมาณ สอง สาม สี่ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าสัญญาณนะจะกลับขึ้นมาแล้วนะว่าตลาดหุ้นไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย หนึ่งวันที่แล้ว ห้า วันที่แล้วนะหนึ่งเดือนที่แล้ว หก เดือนที่แล้ว year to date นะตั้งแต่ต้นปีมาถึงปัจจุบัน นะครับมันกลับขึ้นมาสูงทำ New High แล้ว อันนี้คือสิ่งที่ผมบอกนะครับว่าสถานการณ์นี้ มันดีนะมันดีต่อการเล่นเกมนะครับในช่วงต้นพฤศจิกายน หกสี่ เนี่ยนะครับ กูรูต่างชาติคาดการณ์ว่า เอส แอนด์ พี เนี่ยมีโอกาสจะไปถึงที่ ห้าพัน จุดนะครับในตอนที่มันขึ้นขาสุดท้ายนะอย่างชันนะอย่างชันที่สุด นะเป็นรูปพาราโบลา ส่วนตลาดหุ้น NASDAQ นะครับก็ดูเหมือนว่า จะขึ้นอยู่ แต่อาจจะยังไม่ทำ New High นะในวันนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ขยับสูงขึ้นอยู่นะมันไม่ได้แกว่งนะครับดูแล้วทิศทางไม่ดีเหมือนในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับเพราะฉะนั้น NASDAQ นะก็มีสิทธิ์นะครับที่จะขึ้นสูงไปนะจะขึ้นไปถึง หมื่นแปดพัน นะหรือจะไปถึงสูงกว่านั้นก็ได้นะครับ เพราะว่าตลาดหุ้น NASDAQ เป็นตลาด พวก growth stock นะเป็นเทคโนโลยี stock นะเป็นหุ้น นะที่ เรียกว่าระดับ นะที่ถ้าถ้าเรามองในตลาดหุ้น เอส แอนด์ พี เนี่ยนะบางทีเขาเรียกว่า เอส แอนด์ พี เอ่อ เซเว่น นะไม่ใช่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เพราะว่า พวกหุ้นเหล่านี้นะหุ้นเทคโนโลยี นะมันมีมูลค่าที่สูงมากนะเพราะนั้นมันสะท้อนออกมาในตลาดหุ้น NASDAQ นะแต่ว่าตลาดหุ้น NASDAQ เนี่ยนะครับมันยังไม่ได้ทำ New High นะในวันนี้แต่ทิศทางนะก็คงจะกลับมานะครับ มันจากทั้งสามตลาดเนี่ยผมก็มองว่ามันเป็นสถานการณ์ที่เหมาะนะครับที่ตลาดหุ้นเนี่ยนะอยู่ในสถานภาพนะครับที่โอเคนะที่กลับมาทำ New High เพราะการตัดสินใจนะครับในช่วงต้นพฤศจิกายน หกสี่เนี่ยของการประชุมธนาคารกลางสหรัฐเนี่ย น่าสนใจนะครับเพราะฉะนั้นผมว่า all option on the table นะที่ราคาทองคำนะครับก็มีบางช่วงนะโดดสูงขึ้นทะลุ หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์นะครับก็ถูกเตะตัดลงมานะอย่างฉับพลันนะลองไปดูกราฟดูแล้วกันนะ แล้วก็กระเด้งกลับมาอีกนะวันนี้ก็ทะลุไป หนึ่งพันแปดร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์อ่อนๆนะนิดนึงนะ ก็คือรอนั่นแหละครับนะโดยทุกตลาดเนี่ยรอสัญญาณนะครับในต้นพฤศจิกายน หกสี่นะซึ่งบางท่านก็ถามว่าเอ๊ะมีโอกาสไหมนะที่ราคาทองคำจะร่วงก็มีอยู่นะ all option on the table รวมถึงตลาดหุ้นจะขึ้นสูงอย่างชันนะเป็นรูปพาราโบลานะชันที่สุด นะครับอาจจะสูงขึ้นกว่าปัจจุบันไปอีก สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีเดียวนะครับในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับจึงมาเล่าสู่กันฟังนะฮะ สำหรับท่านที่ต้องการนะครับนะร่วมนะเข้าในกลุ่ม ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ นะครับซึ่งเป็นกลุ่มการประชุมนะครับสัมมนารายสัปดาห์นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับท่านสามารถเข้ามาร่วมได้นะก็เป็นการพูดคุยกันรอบด้าน วิเคราะห์ทุกมุมมองนะครับอย่างรอบด้านนะครับทั้งบวกทั้งลบนะ ท่านที่สนใจนะครับก็สามารถสมัครเข้ามาได้ตอนเริ่มแรกนะครับจะรับจำนวนจำกัดสักสามร้อยท่านแรกก่อน นะถ้ามีคนสนใจมากกว่านี้นะครับก็ขออนุญาตรับแค่สามร้อยท่านแรกก่อนเพราะว่าระบบของ Whoop Meeting นะมันรับได้เท่านี้นะครับ วิธีการสมัครก็คือท่านส่งนะข้อมูลชื่อจริงนามสกุลจริงของท่านอายุอาชีพของท่านมานะเข้ามาที่อีเมล address ผมนะครับแต่ก็มีบางท่านส่งเข้ามาใน ไลน์ ผมนะครับแต่บางทีก็จะบอกถ้าส่งมา ก็สามารถสมัครได้ถ้าท่านส่งข้อมูลมาครบแล้วอย่าลืมอีเมล address ด้วยเพราะว่าผมจะใช้อีเมล address กลุ่มเนี่ยในการส่งพวก Meeting ไอ ดี Meeting Password ถึงท่านนะท่านจะได้รับสิทธิ์นั้นก่อน นะครับ แต่ว่าท่านที่ติดตามในช่อง YouTube อาจารย์เสก ห้าจุดศูนย์ ใน YouTube เนี่ยนะท่านก็สามารถเข้าร่วมได้นะครับ ถึงแม้ท่านจะไม่ได้สมัครสมาชิกเนี่ยเพราะผมจะเอา Meeting ไอ ดี Meeting Password ไปแปะไว้ในช่วงที่มีการประชุมนะครับสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนับสนุนช่องก็สามารถทำได้ตามบัญชีนี้นะครับแล้วก็ขอให้ฟังพิจารณาก่อนค่อยเชื่อนะครับ ใครชอบฝากไลค์แชร์สนใจก็สามารถติดตามนะครับในช่อง YouTube Channel อาจารย์เสกนะครับ ต้องขอขอบคุณในทุกไลค์ทุกแชร์ทุกติดตามและสนับสนุนช่องอาจารย์เสกเสมอนะครับ All option on the table ทุกทางเลือกเราไม่ตัดอยู่บนโต๊ะ เพราะมันคือเกมที่ต้องจับตาดูนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ